หวัดดีลูกศรีสุดา ในวันนี้เสด็จพ่อทรงมีพระกระแสรับสั่ง ให้ลูกขึ้นมาเข้าเฝ้าตั้งแต่ตอนเช้าของวันนี้ เสด็จพ่อทรงมีเรื่องอะไรบ้างหรือเปล่าเพคะ
ครับวันนี้ลูก วันนี้นี่พ่อมีเรื่องสำคัญที่จะพูดคุย เนื่องจากว่าตอนนี้พ่อแม่เองนี่ลูก บอกเธอตรงๆ ว่าแก่ลงมากแล้ว พ่อกับแม่เปรียบเสมือนไม้ที่ใกล้ฝั่งเข้าไปทุกวัน พ่อคิดว่าไม่กี่วันข้างหน้าพ่อกับแม่ล้มหายตายจากไปแล้ว ถึงลูกเป็นผู้หญิงลูก เธอไม่สามารถที่จะนำพาประเทศชาติได้ ไม่สามารถจะปกครองพี่น้องประชาชนได้ ถึงพ่อกับแม่คิดกันดีแล้ว ว่าพ่อจะให้ลูกได้แต่งงานเป็นฝั่งเป็นฝากับเขาสักที
เสด็จพ่อจะให้ลูกแต่งงาน
ถูกต้องลูก
แต่งงานได้ลูก ตอนนี้พ่อกับแม่ก็แก่ลงมากแล้ว ถึงแม่จะตายสักทีลูก ก็ขอแม่ได้อุ้มหลานสักครั้ง ก็ถือแม่นอนตายตาหลับลูกนะ
อันนี้ลูกแต่งงานได้นะ
แต่ตอนนี้ลูกยังไม่มีคนรักนี่เพคะ
เรื่องลูกไม่มีคนรักไม่มีปัญหา เพราะตอนนี้พ่อได้จัดเตรียมพวงมาลัยไว้แล้ว
เอ๊ะ หมายความว่ายังไงเพคะเสด็จพ่อ
หมายความว่าวันนี้พ่อจะให้ลูกเสี่ยงพวงมาลัยพวงนี้หาคู่ครอง ผู้ชายคนหนึ่งคนใดได้พวงมาลัยพวงนี้ของลูก ผู้ชายคนนั้นจะได้แต่งงานกับลูก และเป็นองค์ราชาของนครภูมิสาร
เสี่ยงมาลัยหาคู่ครอง
ถูกต้องลูก
หมายความว่าลูกเสี่ยงไปแล้ว ใครได้พวงมาลัยพวงนี้ ลูกจะต้องแต่งงานกับผู้ชายคนนั้น
ถูกต้องลูก
เอาเถอะเพคะเสด็จพ่อ ถ้าพวงมาลัยพวงนี้ไปตกที่ผู้ชายรุ่นราวคราวเดียวกับลูกก็ไม่เป็นไรหรอกเพคะ แต่ถ้ามาลัยพวงนี้ไปตกที่ผู้ชายรุ่นราวคราวเดียวเสด็จพ่อละเพคะ ไม่พรือลูก แม่แต่งเอง
สูแต่งพรือ แม่สูยังจ้านอยู่แล้ว ไม่เรื่องก็แล้ว วันสูแหละกูแล้ว ไม่เรื่องก็แล้ว ไม่เรื่องก็แล้วกูแล้ว
ไอ้ไรแล้วใช่ไหม
สูแต่งพรือ แม่สูยังจ้านอยู่แล้ว
เราแหลงลึงนี่เจ้าเมือง
อ๋อ ไม่ใช่ของอีลึงมัน แม่แหลงไรแหลงพรือบุกเก้กว่าปอกก็ได้
หึงอีตายนี่เจ้าเมือง แต่หึงอีแล้ว
เราสอยเราหึง รวยกันนะแม่มนะ วันที่เราได้สูเหตุผมจะได้มาเปล่าๆ นะกูนะ เหตุแม่มหน้าขี้บิงอะ แต่กูใกล้เขาว่ากันมาก แม่มนี่ติดเด้ ธ.ก.ส. จ่ายพ้นหมดตีนี่กันแล้ว กันแล้วเจ้าเมืองไหว้เมียก็ติดเด้กันแล้ว หัวติดกันแต่พวกเรากันแล้ว ตึงสูแต่แหลงไรแหลงเบลอๆ
หึงอีตายโหงนี่มีได้ไปไหนแล้ว อันแหละว่าคำยืนแหลงกับน้าแก้ววิทย์กะหึงอ๋อหึง
น้าแก้วเจ้าชู้แล้วนะ พอไอ้คลาดสายตาน้าสาวสักนิดแล้ว ยักคิ้วขำ ตึงสูทำตัวเป็นเจ้าเป็นนายก็สักนิดเนี่ย แต่ทำตัวเบลอ
ๆ สิ่งไหนที่ฉันบกพร่องเจ้าเมือง
โอ้ กันลุย เหยียดแม่มราชินีตายายเรื่องไอ้แกงจบนักหนา โยควรหน้าแกไปเล่นแกงถึงโกยี่
แล้วไซเจ้าเมืองของฉันชอบ
ไม่ชอบ ไม่ชอบ ไม่ว่าแต่เปล่าๆ ลงสักนิด เล่นหนบลุยใต้ปน เล่นน้ำลุงงามกำเล่นแกง เล่นจริงได้สองคนนะเบาจิตแล้ว เอ้ย ไม่ยอมหลับไม่ยอมนอน